ถือนะ นี่ครับเป็นทางไปภูหัวฮ่อม National Park ครับ Also have a macadamia farm. Check this out. มี macadamia ด้วยเนี่ย โอ้จำผิดป่ะเดียวกัน
ก็มาต้นกัน
นี่ครับภูหัวฮ่อมครับ หัวฮ่อม National Park อ๋อ ผมจำไม่ได้ผมพักบ้านหลังนู้น นั่นนั่นแล้วมันจะมองไปมันจะเห็นหน้าผาพอดีเลย เนี่ยเรามาดูพระอาทิตย์ตกกัน sunset here เนี่ยสุดยอดเลยนะ เราเข้าไปนั่งเราก็จะเห็น เนี่ยมันก็จะเห็นทั้งหมดเลย อยู่นู่นเป็นแคมป์ครับ camping ground ก็ทางนี้
ไม่รู้
ไปไหนไม่รู้
เฮ้ย toilet
ก็ ลงไปให้ดูให้ลงไปให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะลงมาดูไหม นี่ครับ นี่คือภูหัวฮ่อม National Park ครับ I will stay over there ครับ It's my camping. I will go up this way. Thanks for watching. See you at the camp at my room. ขึ้นไปที่พักของเราที่ภูหัวฮ่อม National Park ก็อาจจะต้องเป็น 4 wheel drive ครับ หรือจะเป็นรถกระบะขนาดใหญ่ก็น่าจะดีกว่ารถคันเล็ก เพราะว่ารถที่ต่ำๆหน่อยน่าจะ เดินทางลำบาก
เดี๋ยวน่าจะเขาเป็นเจ้าที่ อ๋อ ท้ายเลยครับผม
อ๋อเขารื้อแล้ว แต่ก่อนมันจะมีที่นั่งตรงนู้น นี่แล้วก็จอดรถตรงนี้ ราคา 600 บาทนะครับ The room rates $20 ครับ We will see the room shortly. พี่อยู่คนเดียวแล้วมีคนอยู่ในที่นี่อีกไหมเนี่ย
มดไม่มีแบงค์ร้อยเหรอ
มีไหม
ฮะ
ไม่งั้นก็เอาของประกาศออกไปก่อน
เออแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาให้
อืมเอาของประกาศ
มีแบงค์ตังค์ทอนป่ะ
คงไม่มีอะครับ
เอาเหรอเสียค่าเข้าอีกคนละ10
เออเอาแล้ว ค่าเข้าเท่าไหร่
10ลด30
ก็นี่ครับ ขึ้นไปด้านนู้นครับ เดี๋ยวเจอกันครับ 20 only $20 นี่ครับภูหัวฮ่อม ผมพักที่บ้านหมอกขาวครับ This is Foggy House, my room at ภูสวนทราย เอ้ย no, ภูหัวฮ่อม แล้วก็นี่คือห้องราคา 600 บาทครับ This is the room for $20 ครับ Very good. Four beds, one shower. It's like just nothing in there. Thanks for watching from ภูหัวฮ่อม National Park. วิวสวยๆครับ พระจันทร์กำลังจะตกดินครับ Just watching sunset and gonna show my audience the beautiful scenery before the sun goes down at ภูหัวฮ่อม And I gonna have dinner here with my friends. Gonna show you the นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ภูหัวฮ่อมครับ หัวฮ่อม National Park
โอ้โหเสียงประตู
นี่ครับก็เขากำลังจะบูรณะใหม่ครับ They are renovating to be the new one ร้านสวัสดิการ So you can sit here watching sunset over there, and that is the Laos scenery, the mountain. โอเคครับ I'm gonna show you the room. ก็แนะนำอาหารครับ วันนี้อยู่ที่ภูหัวฮ่อมครับ นี่คือไก่ย่าง or grilled chicken นี่เป็นยำไส้ตัน หรือเป็น spicy intestine with spicy salad แล้วก็นี่เป็น boil intestine ครับ เป็นใส่หมู ใส่อันเนียนก็
ไส้ตัน
ใส่ตันนั่นแหละแล้วก็นี่เป็น grilled fish อันนี้อร่อยไหมอ่ะ เป็นอะไรหมกหน่อไม้ป่ะ
ใช่ค่ะ
หมกหน่อไม้ครับเพราะเอิ่นว่าหมกมันคืออย่างเนาะหน่อไม้กับพวกฮูบัดนี้
กับมกทำไมนั่นแหละ
เออนั่นแหละครับ มันก็คือหมกหน่อไม้นะครับ แล้วก็นี่คือเป็น
ปลาหมึก
grilled squid ครับ ก็ขอจะกินไก่ชิ้นใหญ่ๆก่อนดีกว่าเนาะเป็นตัวแซ่บให้ นี่ครับ หน้าตามันอย่างนี้กับวิวสวยๆด้านนู้นครับ ผมจะถือไปกินไปเพื่อได้ดูมีความสุขครับ ไป นี่ครับก็พระอาทิตย์จะตกด้านนู้นครับ แล้วก็พวกผมเดี๋ยวรอย้ายมานั่งที่มุมนี้ พร้อมกับถือไก่ พร้อมกับถือไก่อู้ยสวยมากเลยครับ ยอดมีความสุขมากแนะนำครับภูหัวฮ่อม มากับเพื่อนๆครอบครัวครับ private Thanks for watching. Good evening from ภูหัวฮ่อมครับ and that is the last sunlight of the day. The sun goes down, but we have a light. Thank you everyone for subscribe. I just want to show you the beautiful scenery at Loei Nahel district. As you can see, this scenery, Laos is that is Laos country.
ศุกร์บ่าย รถไฟขับรถกลับ ไม่ไหวหรอกไม่ไหว ไม่กลับเสาร์เช้าอ่ะ แล้วก็วันศุกร์สัมภาษณ์เสร็จนอนเลย
Okay.
ออก
So just want to say goodbye from ภูหัวฮ่อม National Park. Thanks for watching. This is very good, good, good destination I recommend at Nahel District, Loei Province, Thailand.